นับตั้งแต่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เข้ามาบริหารราชการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ได้กำหนดนโยบายของกระทรวงในระยะหนึ่งปีเพื่อขับเคลื่อนภารกิจเร่งด่วนและวางรากฐานการพัฒนาในระยะยาว ได้ยึดกรอบแนวทางการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐ ตามนโยบายของการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลด้านสังคม ผลงานที่สำคัญได้แก่ การช่วยลูกเรือประมงไทยที่เมืองอัมบนประเทศอินโดนีเซีย การเพิ่มเบี้ยคนพิการจาก ห้าร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน ให้เงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ สี่ร้อย บาท จะทำโครงการบ้านยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสี่ หน่วย จัดระเบียบขอทานทั่วประเทศ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน ยกระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง การจัดทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมระหว่างศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่ง สาม
ศูนย์ ศูนย์
กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งในรอบปีที่ผ่านมาสามารถช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมจำนวน สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้า คน ผลงานดังกล่าวได้ช่วยลดความเหลื่อมล้ำลดความเดือดร้อนและสร้างความอยู่ดีมีสุขของประชาชนทั้งประเทศในวงกว้าง ด้านการปฏิรูปและพัฒนา ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงโดยจัดตั้งกรมกิจการผู้สูงอายุเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยผลักดันกฎหมายด้านสังคมจำนวน หก ฉบับ ได้มีการพัฒนาบุคลากรเพื่อสร้างความเป็นผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงเพื่อเป็นนกลไกในการบริหารขับเคลื่อนนโยบายสั่งการแก้ไขปัญหาและติดตามผลการดำเนินงาน สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการประเมินสถานการณ์โลกภูมิภาคและภายในประเทศด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม กรอบนโยบายของรัฐบาล แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด ทิศทางของแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสอง กรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและกรอบการปฏิรูปประเทศ การติดตามประเมินผล การรับฟังความคิดเห็นของประชาชน นำมาสู่การจัดทำนโยบาย สาม ด้านเป็นนโยบายเร่งด่วน แปด ข้อนโยบายปฏิรูปและพัฒนา ห้า ข้อและนโยบายพันธกิจ สิบเอ็ด ข้อ นโยบายเร่งด่วน ข้อ หนึ่ง การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านกลไกคณะกรรมการระดับชาติป้องกันกลุ่มเสี่ยงไม่ให้ตกเป็นผู้เสียหาย เพิ่มประสิทธิภาพในการคัดแยกผู้เสียหายจัดหาล่าม ปรับปรุงและจัดระบบสถานคุ้มครอง แปด แห่งให้มีมาตรฐานและปลอดภัย ข้อ สอง การพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยคนพิการและผู้สูงอายุ จัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาที่อยู่อาศัย สิบ ปีสำหรับปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า มีการดำเนินการโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย ฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง บ้านมั่นคง ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตคนไร้บ้าน และพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง ข้อ สาม การเตรียมความพร้อมสังคมสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ขยายระบบการดูแลผู้สูงอายุทางสังคม ส่งเสริมอาชีพและการทำงาน และขยายโอกาสผู้สูงอายุให้มีศักยภาพ ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ข้อ สี่ การแก้ไขปัญหาการกระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรี และบุคคลในครอบครัว บูรณาการหน่วยงานในการยุติความรุนแรง พัฒนาระบบงานป้องกัน คุ้มครองและเยียวยาผู้ถูกกระทำความรุนแรง ข้อ ห้า การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน กำกับดูแลการให้เงินอุดหนุน การเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดในครัวเรือนยากจน ผลักดันจัดตั้งศูนย์เด็กเล็ก ทั้งในส่วนราชการและสถานประกอบการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่น บูรณาการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางสาธารณะ ข้อ หก การเข้าถึงบริการสังคมของคนพิการ ประสานความร่วมมือและสนับสนุนการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก ยกระดับการประกอบอาชีพของนักร้องนักดนตรีคนตาบอด หรือวณิพกทั่วประเทศ ข้อ เจ็ด การป้องกันและแก้ไขคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน ป้องกันและแก้ไขปัญหาคนไร้ที่พึ่งและคนขอทางอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง ดำเนินการธัญบุรีโมเดลให้เห็นผลเป็นรูปธรรม ข้อ แปด การเพิ่มประสิทธิภาพศูนย์ช่วยเหลือสังคม พัฒนาคุณภาพบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการส่งต่อความช่วยเหลือ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และสร้างการรับรู้ของประชาชน นโยบายปฏิรูปและพัฒนา ข้อ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากร กำหนดหลักสูตรความชำนาญเฉพาะทาง เตรียมบุคลากรเพื่อเข้าสู่ระดับบริหาร เสริมสร้างความรู้ภาษาอังกฤษ และเชิญนักวิชาการมาให้ความรู้ ข้อ สอง การพัฒนาองค์กรและกระบวนการทำงาน จัดทำกฎหมายลูก รองรับกฎหมายปรับปรุงโครงสร้างกระทรวง ใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด พัฒนาระบบทำงานเป็นทีม ยกระดับศูนย์เรียนรู้ สาม แห่ง ข้อ สาม การพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการ สร้างความพร้อมของบุคลากร พัฒนาระบบฐานข้อมูล แผนที่ทางสังคม สถานที่ ระบบเครื่องมือ และยกระดับการปฏิบัติการข่าวสาร เพื่อสร้างการรับรู้และความเชื่อมั่น ข้อ สี่ การพัฒนากฎหมายด้านสังคม จัดทำกฎหมายลูกรองรับกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ ผลักดันการออกกฎหมายเพิ่มเติม ข้อ ห้า การจัดสวัสดิการสำหรับบุคลากร สนับสนุนให้มีที่อยู่อาศัย จัดสวัสดิการอย่างเช่น ห้องพยาบาล ห้องออกกำลังกาย การจำหน่ายสินค้าราคาถูก เป็นต้น สำหรับพันธกิจได้กำหนดนโยบายไว้ สิบเอ็ด ด้าน ประกอบด้วย การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต การพัฒนาระบบสวัสดิการสังคมและบริการสังคม การเสริมสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว การคุ้มครองและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน การพัฒนาสถานภาพสตรีและความเท่าเทียมระหว่างเพศ การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การพัฒนาพื้นที่รองรับผู้ประสบปัญหาทางสังคม การพัฒนาองค์กรชุมชนและเครือข่าย การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โครงการพิเศษ สำหรับการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ทุกหน่วยงานชี้แจงนโยบายและมอบภารกิจ จัดทำแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan พร้อมกำหนดตัวชี้วัดสำคัญ ใช้ศูนย์ปฏิบัติการเป็นเครื่องมือในการบริหารและขับเคลื่อน ให้ผู้บริหารและผู้ตรวจราชการกำกับดูแลและตรวจเยี่ยม การประเมินผลและตัวชี้วัด ให้มีคณะกรรมการติดตามและประเมินผลระดับกระทรวง ให้มีการติดตามและประเมินผลจากคณะกรรมการผู้ตรวจราชการกระทรวง คณะทำงานวิเคราะห์และจ้างที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ กำหนดระยะเวลาการประเมินผลในทุกไตรมาส ขอให้ทุกหน่วยงานนำนโยบายนี้ไปสู่การปฏิบัติ และขับเคลื่อนให้บังเกิดผลโดยร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ เพื่อมุ่งสู่สังคมคุณภาพบนพื้นฐานความรับผิดชอบร่วมกัน และตอบสนองวิสัยทัศน์ประเทศไทย มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สืบไป